สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเรื่องราคานะครับ วันนี้ก็จะพามาชมผานพรวนนะครับ เข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับ ผม นี่ครับเป็นผานตัวแรกเป็น แบบหัวหมูนะครับสองขาครับผม นี่ครับ ผานหัวหมูสองขา ใช้แหวกในร่องมันร่องอ้อยนะครับ นี่ครับสามารถย้ายขาสลับขากันก็ได้นะครับ เอาซ้ายมาใส่ขวาขวามาใส่ซ้ายก็ได้ครับ นี่ครับ ขนาดความกว้างประมาณ 90 เซนนะครับ ความกว้างประมาณ 90 เซนนะครับ ความกว้างครับ ครับผมตัวที่สองจะเป็น ผานไว้สำหรับ กวาดวัชพืชนะครับ ในร่องมันร่องอ้อยนะครับ กวาดวัชพืชนะครับ เป็น5ขาครับผม5ขานะครับ5ขานะครับ กวาดวัชพืชนะครับ เข้าร่องมันร่องอ้อยได้นะครับ
พูดตัวนั้นพูด ตัวนั้นด้วยตัวนั้นด้วย
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบใบผานนะครับ แบบใบผานนะครับ เข้าร่องมันร่องอ้อยเหมือนกันครับผม แบบใบผานครับ สองใบผานนะครับ สองใบขี้เมาครับ ด้านหลังจะเป็นใบขี้เมาครับผม ตัวนี้ก็หน้ากว้างประมาณ90 เซนเหมือนกันครับ เท่าๆกันครับ ครับ ถ้าลูกค้าสนใจครับก็สามารถ สอบถามหรือสั่งจองเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 0811206955 นะครับ
ยายคือบ่ต้อง
นี่ครับสินค้าเรา
ไปการยกล่องแบก
ส่งทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางครับผม
ยกล่องแบก
เก็บเงินปลายทางครับ
ยกล่อง
ถ้าลูกค้าสนใจครับก็โทรมาได้ครับผม